ค่ะกราบสวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันคลิปนี้ แอดจะลงเด่นลาวพัฒนาก่อนเนาะค่ะ เวลาใดส่ำใดเอาส่ำนั้น เพราะว่าน้องน้อยๆอยู่เนาะไปบ้านเฮาไปส่งสการเพิ่นจุดอัน มาลุ่มตุ่มตามเนาะพี่น้องก็ย้านน้องตกใจ เนาะค่ะสิเอาจั่งใดกำลังลังเลอยู่ ถ้าแอดบ่ได้ไปถ้าได้อยู่นำหลานกะ จะประมาณว่า ได้ลงลาวแน่นอนเนาะค่ะมื้อนี้ แต่ถ้าแอดไปก็จะได้ลงแต่เด่นเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้อง จะพยายามลงหลักสิบเก่าที่มันเดินน่ะของข้างล่างอยู่เนาะค่ะ ก่อนที่จะได้ตัดสินใจกันว่าไปจั่งใดมาจั่งใดเพราะว่าจุดดังแฮงอีหลีเด้พี่น้อง ย้านตกใจไหมค่ะน้องน้อยๆอยู่ไหมค่ะ อ่า ยากหลายขนาดเลยมื้อนี้พี่น้องเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งคำเตือนก่อน คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ เอาไปเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ สูตรได้เดินเฮากับไปต่อสูตรได้หลุดก็เอาว่างไว้เท่านั้นล่ะค่ะ แอดเองก็บ่รู้คือกันว่ามันสิมาตัวใด อันนี้เป็นเด่นบนลาวพัฒนายังบ่หลุดเด้อพี่น้องค่ะ เดินมาจริงๆ ใช้งานจริง เอฟ ซี พี่น้องก็จะเห็นนำแอดอยู่ดอกว่าใส่จริงบ่จริง งวดที่แล้วได้ห้าหกเจ็ดเนาะค่ะ อันนี้เป็นบนนะคะ บนอย่างเดียวเด่นบนลาวพัฒนา ล่างไม่เกี่ยวอันล่างนำกับเขาอยู่ที่หกเนาะค่ะ งวดนี้บนต้องมีหนึ่งสองสามบ่ มาบ่พี่น้องว่า เอาแคปเอาก่อน แคปเด้อค่ะ หนึ่งสองสาม นะคะ สูตรที่ยังไม่หลุด ไปดูสูตรเด่นบนสูตรต่อไปงวดที่แล้วหนึ่งห้าแปดหลุด งวดนี้ได้ศูนย์สี่เจ็ดค่ะ แคปเอาพี่น้อง ศูนย์สี่เจ็ดนะคะ ไปดูสูตรที่สองเด่นบนเนาะค่ะ สูตรนี้หลุดงวดหนึ่งงวดออกหนึ่งหกสองหกเนาะค่ะมันเป็นบนถ้าเอาบนล่างก็จะได้หนึ่ง เด่นบนเท่านั้นเนาะค่ะ งวดนี้ได้อะไรเนาะหกศูนย์สองชนกันกับสูตรนี้ ที่เลขสองที่บน เอาพี่น้องแคปก้อนอันนี้ชุดบน เพราะว่าแอดจะเอาเด่นบนล่างมาลงแกมน้ำมันจะหลงสน ค่ะ บนชนสองฟันไว้ที่เลขสองก่อนเนาะ พี่น้องค่ะ ไปดูเด่นบนล่าง สูตรนี้นะคะ สูตรนี้หลุดแล้ว แอดว่าเสียวออก เอฟ ซี ว่าจะฝ่าออกเด้อ เนาะค่ะได้เก้าศูนย์หนึ่งพี่น้อง ไปสูตรนี้ที่ยังไม่หลุดนะคะ เด่นบนล่างนะคะเด่นบนล่างสูตรนี้ พี่น้องเห็นอยู่ดอกเนาะค่ะ เด่นบนล่างเดินดี เดินเงี้ยวๆมากเนาะค่ะ ไปดูสูตรนี้ก็ยังไม่หลุดนะคะ เด่นบนล่างเหมือนกัน ชนกันทีเลขสาม เด่นบนที่ยังบ่หลุดเนาะค่ะ ชนที่เลขสามอยู่เด้อตอนนี้จำไว้ว่าสูตรได้ยังบ่หลุดพี่น้อง จำซอยกันเนาะค่ะ แอดกัดลงหน้าลงหลังคือกันละจักอีหยังเขามาแต่ละมือเนาะค่ะ เฉพาะสองสูตรนี้ยังไม่หลุดเลย เด่นบนล่างงวดนี้ไม่ชนนะคะ ไม่ชน เอาพี่น้องแคปเอา เด่นบนล่างสองสูตรนี้ที่ยังไม่หลุดแคปเอาค่ะ สูตรได้กระทันกระแท่นแอดก็ว่าสิเอาออกเนาะค่ะสูตรนี้ขอเอาออกซะเถอะพี่น้องว่าบ่ เอาให้เบิ่งอยู่ค่ะเฮ็ดลงอยู่มันหลุดอันนี้หลุดงวดเดียว เอาแอดให้เบิ่งถ้าบ่มีถือท่าสีนั่นหลุดล่ะค่ะ ขันงวดได้เขาจะท่าสีแอมเต็มหลุดออกพี่น้อง เอา สามสูตรนี้หลุดหมดทุกสูตรแล้วงวดที่แล้วหลุดหมดเลย เนาะค่ะ ขันถือท่าสีแม่นเล่าเดินเอาพอถือท่าแม่นเล่าหลุดเนาะค่ะ ไปดู เด่นตัวเดียว เด่นบนล่างตัวเดียวหลุดไปแล้วหนึ่งงวด งวดนี้ได้หกงวดที่แล้วได้หกมาที่หกหก งวดนี้ได้หกอีกสิมาบ่พี่น้องว่าเนาะค่ะ ไปดูเด่นบนล่าง สูตรนี้ นะคะ มันไปชนกับสูตรเด่นบน เด่นบนอย่างเดียว ยังบ่หลุดจากสูตรจากงวดเด้อค่ะนี่สองสูตรนี้ แต่มันไปชนเด่นบน ซื่อๆนี่บนอย่างเดียว อันนี้เด่นบนล่างชนกันอยู่ที่เลขสองกับเลขสาม แอดว่ามาต่ำเลขมือนี้แม่นแม่นตัวประกบสูงอ่าตัวเด่นสูงกับประกบต่ำพี่น้อง ต่ำหนึ่งสองสามสี่นี่มีแน่นอนมือนี้เนาะค่ะ ที่นี่ อันนี้เป็นเด่นบนล่างที่ยังไม่หลุด สองสามสี่นะคะ สูตรนี้หลุดไปแน่แล้ว หลุดสองงวดแล้ว งวดนี้ได้ศูนย์ ค่ะ ไปดูเด่นล่างตัวเดียว งวดว่างหันได้สี่พี่น้องเด่นล่างเด้อ แต่สี่ผันไปบน เอฟ ซี ว่าแอดลงโลดเด้อสิเอาไปพันเอาดอก จัดไปค่ะพี่น้อง ชนซีของสูตรนี้ เด่นบนล่างสูตรนี้ งวดที่แล้วกะชนซีอยู่ งวดถัดไปชนแปดงวดถัดไปชนหกงวดถัดขึ้นไปชนหยังบูบ่มีงวดนี้ชนซีอีก แอดว่ามีให้เห็นบนล่างกันแล้วกันสองสามสี่เนี่ย ชนหยังมันมาเห็นบ่ค่ะงวดว่างหันงวดเทิงๆนั่น ชนซีมันมาสี่เจ็ด ถ้ามันเป็นสูตรบนล่างน้ำกันมันจะแจ่ม มันเคยเดินมันเป็นเคยเป็นสูตรบนล่างแต่มันมาเลี้ยวเดินล่างแอดก็เลยปัก ปักหัวขอปักหลักว่าล่าง พี่น้องเอาไปพันบนล่างได้เลยนะคะ ได้เลขสี่นะคะ สูตรนี้ได้เลขสี่ สองสามสี่พี่น้องอย่าถิ่มมือนี้นะคะ สูตรนี้แอดจะปรับให้มันเป็นเด่นบนล่างเด้อค่ะเนี่ยหรือผิดแอดเบิร์ด บนล่าง เสียดายมัน นะคะแอดขออนุญาตขีดตรงนี้ออกเลยเด้อค่ะพี่น้อง ขออนุญาตบาดคำ เอาเป็นบนล่างไปเลยนะคะ เอาเป็นบนล่างโอ้ยมันแล้วเหล็กออกแล้วไปตีใส่เนาะ ค่ะเพราะว่าสูตรมันเดินดีอยู่ในเล่ม มันเดินจริงๆแล้วมันเป็นสูตรบนล่างแต่มันเลี้ยวมาล่างอย่างเดียวหลายมือแล้วแอดก็เลยหักน้ำเนาะค่ะถ้าบ่หักน้ำแอดก็ย่านเนาะ ค่ะ อยากได้ให้มันกระชับก้นเก่าอยากให้มันเข่าเนาะอยากจะให้พี่น้องจับง่ายๆนะคะ งวดนี้ได้หกกับเก้า แต่ มันไปชนเด่นตัวเดียวด้วยบัดนี้ ใส่ละถือไปใส่อีกละพี่น้อง เด่นตัวเดียวที่เลขหกนั่น เฮ็ดอยู่ผู้เดียวก็ลงอยู่ผู้เดียวเนาะแต่นายเนาะ สูตรนี้ยังมาหลุดนะคะ นี่ค่ะพี่น้องเห็นสถิติการเดินน้ำ ชนกันที่เลขหก สิมาบ่เนาะ เนาะพี่น้องเนาะ แคปเอาเด้อค่ะ อ้าวกะอยากให้มันเข่าเนาะพี่น้องเนาะ สี่หกมันเกิดได้บ่เนาะมื้อนี้ เอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะแคปเอา สูตรนี้ชนหก สูตรนี้ชนสี่ ชนอันใดมาอันนั้น ตัดขึ้นไปชนแปดชนหกชนแปดมามือนี้ชนสี่นะคะ เอาแคปเอาพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ยุติไว้ส่ำนี้ มีแต่เด่นบนหรือว่าเด่นบนล่างที่แอดลงก่อน ต่อไปนี้ก็สูตรสิบสูตรหน่วย สูตรได้เดินเดินต่อสูตรได้รุดแล้วบ่ได้ลง แอดจะไปเอาชุดเต็มออกมาให้พี่น้องเนาะค่ะ เอาเอาว่าไปตามยากเด้อมื้อนี้ถ้ารุดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ แต่มันจำเป็นพี่น้องมันเรื่องเป็นเรื่องตายเนาะ ค่ะบ่เบิ่งกันกับบ่ได้พี่น้อง ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ยุติไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ